ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับ ผมในนามของผู้บริหารค่ายก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ให้โอกาสให้มีฮักขอนแก่นในวันนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับทำเพลงในหลาย ๆ แนวเพลงนะครับ ให้โอกาสกับผู้มีความสามารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นคนขอนแก่นเองหรือใครก็ตามนะครับ ที่ถ้ามีความสามารถเราเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ แล้วก็สัญญาว่าเราพร้อมนะครับที่จะ สร้างสรรค์สิ่งที่ ดีงามสู่วงการบันเทิง แล้วก็ สร้างสรรค์สิ่งที่สนุกมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์นะครับอย่างแน่นอนครับ ก็เดิมทีนะครับก็ตอนแรกเนี่ยทางฮักขอนแก่นเนี่ยทำทำเพลงลงใน YouTube มาก่อนนะครับ ก็ประมาณ สอง ปีนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มาคุยกับทางคุณพ่อนะครับ ที่เป็นท่านประธานบริหารนะครับ ก็มีแนวคิดว่าเราอยากจะทำเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับการจดทะเบียน อย่างถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะ ทำเพลงทำผลงานให้ออกมา สู่วงการบันเทิงให้มากขึ้น ก็ในก่อนหน้านี้เราเรามี connection อยู่แล้วนะครับ กับสำหรับครูเพลงหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็เริ่มจากการเริ่มทำในครั้งแรกเราก็ปรึกษา หลาย ๆ ท่านก่อนเลย เพราะว่า ตอนที่เราเข้าไปเราก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ขอคำปรึกษาแล้วก็ได้ ใช้ ให้ท่านช่วยทำผลงานนะครับ ช่วยเรียบเรียง ช่วยแต่งเพลงนะครับ ก็เลยทำให้ หลาย ๆ ท่านนั้นได้เข้ามาร่วมมือกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดแนวนะครับ เราเราให้โอกาสทุก ๆ ท่าน แล้วก็เปิดรับทุก ๆ ทุก ๆ แนวที่ที่เป็นแนวเพลงนะครับ ก็เลยทำให้เราโชคดีมากที่มีที่ปรึกษาหลาย ๆ ท่าน ที่มาวันนี้ที่มาได้ก็น่าจะประมาณ สิบ ท่าน แล้วก็ที่ไม่สะดวกมาก็อีกหลายท่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคือคอนเซปต์เราก็จะมองเบื้องต้นที่บุคคลที่มีผลงานเกินร้อยล้านวิวก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก เพื่อที่จะ ทำให้ผลงานนั้นติดตลาดได้เร็วนะครับ อย่างยกตัวอย่างเพลงของน้องรูบี้นี่นะครับ ก็ได้อาจารย์ตี อาจารย์ตีเนี่ยก็คือคนที่แต่งเพลงหมักแตงโมได้ถึง สามร้อย กว่าล้านวิวมาแล้วนะครับ ก็